สวัสดีครับพี่น้อง นี่บ่าวเพชรก็มาส่งหลานพี่น้อง เลยพ้อรถอันนี้เขาเจ้ารับคนไปเล่นนะ คาสิโนเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง เกิบก็บ่ใส่มาส่งเอื้อยเนี่ยเว้ย มึนแฮง
สิเมือก่อนเด้อ
สบายดีพี่น้อง กลับบ้านแล้ว
พากันเมือเด้อ เดินทางปลอดภัย
กลับบ้านแล้ว
เออ เออ มะนาวมันดื้อ โอเค พุ่น อองพอ พอมันอองแล้วพุ่น ป้า โอ้ พี่น้อง ตอนนี้เขาก็ออกจากด่าน อะไร มานานี่ก็เป็นหวัดอยู่บ่เซา เป็นไม่เป็นว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนแล้วนะ โอ้ย ส่งน้องคิงกับแม่หมอนแล้วจ้า ขอกระรอมาได้แล้วเพื่อรถสิออกพี่น้อง
ลูกมันมึนพี่น้อง มันอยากแล่นเล่นนั่นเล่นนี่
มันสิไห้ ย่านเวลารถมา มานามันสิไห้แล่นรถบัสนำเพิ่นบ่ได้ บ่ได้ มันต้องออกมาก่อน เลี้ยวขวาเด้อ
ครับผม
อยู่กันสามก้อนเศร้าบัดนี้ คนไม่มีเพื่อน คนไม่มีฝูง คนไม่มีสังคม
สมใจจะละบ่ แงบแงบ
คนไม่มีใครคบ แต่ไม่คิดนะว่ากูนี่คบคนหรือเปล่า คิดแต่ว่าคนไม่คบกู
ให้พ่อดูให้
พี่น้อง ซุเพิ่นคิดแต่ว่าอันคนน่ะบ่คบซุมข่อยนะ บ่ได้คิด บ่ได้ถามเขาได้ว่าเฮานี่มีคนอยากคบบ่ เออ บ่ถามได้ ว่าเฮานี่อยากคบคนบ่ คิดแต่ว่าอันคนอยากมาคบเฮา บ่มีคนมาคบเฮา เฮ้ย เว้าแต่เข้าข้างเจ้าของ
คิดแต่ว่าเฮา
คิดแต่ว่าสำคัญในเฮือนนี่เนาะ ไอ้คนที่อยากข่อยคบนะ ไม่ได้คบขนาดนั้นดอกจ้า คนเฮาเนี่ยก็เล่นกันธรรมดา ว่าเพื่อนฝูงก็ได้ เออ คือเห็นบอกคือข่อยไปเมื่อวานก็ หมู่ข่อยเฮ็ดงานอยู่นี่ ข่อยทางผ่านข่อยก็แวะเขา ฮักกันแพงกัน บ่จำเป็นต้องหรูหรา คนเฮาสิคบกัน ไม่ใช่ว่ายามมีเงินแล้วหลั่งเข้ามา เอ้ย ดีจังซั่น ดีจังซี่ เวลาบ่มีเงินมาน่ะ เว้าพื้นเขาบัดนี้ ซุมหมาบ่แดก คนแบบนี้นะ คนไม่น่าคบ ถ้าคนเฮาน่ะ ว้าย ว้าย ให้ตลอด คนที่น่าคบก็คือเวลาเฮาลำบาก เขาอยู่เคียงข้างเรา
สวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ มากินราดหน้าทะเลนำกัน
นั่งดีๆ
เอามา ลูก เผ็ดเครื่องปรุงอ่ะ
ก่อนก็ลืมเนาะ
มากินราดหน้านำกันเด้อ น้ำตาล
อย่าไปลูกมา มาลูกมา ว่ากินในแบบทางอะไรได้อยากแลนเล็ด
มีมากินข้าว
กินข้าวแล้วกินข้าว
มากินข้าวมากินข้าวเร็วๆ
เอา อย่ามาเล่นลูกอย่ามาเล่น
มา
มามามาอย่าไปเล่น
No, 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 no.
No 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 ทำไมอ่ะ มาเด้อมาเด้อ
แอบว่ะแอบไปกิน ทั้งลูกคอยมากินคอยจะกินเองเลยเรา มาละใช้แม่ก็ชิมแม่ของเจ้า เจ้าก็ว่าแซ่บคักแซ่บ เนี่ยพี่น้อง เออนี่ยังของเจ้าเนี่ย
ราดหน้า
อันน่ะ แซ่บ ครับขอบคุณครับ เอาใหม่ไปหน่อย เอาบัตรนี่
หนูดัดเพลงให้พี่นะ ผ่อนเพลงให้หน่อย
มาพี่น้องมา ร้านหมูกรอบครับ เราเห็นมันแซ่บกว่า
นี่นะ
สีสันผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาว แซ่บ ยอดเลย
กินไหม
เอาพ่อมานั่งนั่งบ่ เอาพ่อมานั่งเอากัน
มันคือบ่อยากเขาบ่
นี่ก็อยากกินเขาแล้วมั้ง เฮ้ย เอานี่เอาพ่อไว้นี่แหละพ่อจะมานั่งน้ำ พ่อจะไปจัดการเปิ้ลพี่น้อง
กินหลายหลายเด้อป้าลุงเฮงบอกกับว่าให้กินหลายอ่ะ ป้ากินเด็ดอ่ะ เก็บ
ไว้กระยะ
สักขยะ
กระยะเลย เออ นี่ครับพี่น้องครับมา เอา ทอดปูไก่อยู่ ยอดเลย ครับ ร้านเราเห็นแล้วกินแซ่บเลยสุดยอดเลย ข้าวก็บ่กิน อืม นะครับ
ไปหาไปกินมา
อืม อะไรก็มา อะไรก็
อ้ายเอามา
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
No,
แค่อะไร
นี่ไงนี่ไง
no, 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 no.
เอา
ไม่ใช่
อะไรลูก
No.
จะเอาอะไร
กินอะไร
เอากิน
เอาไปกินมา
เอาคนนี้กินอันนี้เอา
กิน แต่จากยากเนาะ
มันเผ็ดเนาะ
บ่มีพริก
จะได้เอาซ่อมบ่ ดูนะ
มา มานะ
กิน
ลงเขาที่ปาก